สวัสดีค่ะมื้อนี้ช่อง อาบี Channel นะคะ สวัสดีกันดีทุกท่านที่ แวะเข้ามารับชม มื้อนี้อาบีพามาเบิ่งเขาเจ้าคีบอ้อยค่ะ อยู่บ้านใกล้ๆนี่นะคะ มีแต่ดงอ้อยทั้งนั้นค่ะเบิ่งเนี่ย มาผ่านเข้ามามีแต่ดงอ้อย ตอนนี้ เพิ่งจะ ได้เพียงกับว่ามืด ขึ้นไป รถคีบคีบห้าสิบแรง
มาที่สองเดียว ถ้าจังมาขั้นมันออกมาเขาที่สามมันออกมาก็แล้วมือเสา
สเต็ปคีบห้าสิบแรงโอ้ <laughs> โอ้ยงอจักหน่อย อ้าว มีคนรัก <laughs> มีเจ้าของรถ เดี๋ยวว่าไปเบิ่ง เพลงเสียงเอาไว้ถ้าฟังตอนแก้อ้อยค่ะ หัวยาว <laughs> แก้เมื่อยความ <laughs> ดนตรีแก้เมื่อย <laughs> อ้อยงอต้องเอาปลายออก ข้อดีของการมีดนตรีผู้มักก็คือม่วนค่ะ การม่วนก็เฮ็ดให้ลืมความเมื่อยไปนิดนึง เจ้าของอ้อยขึ้นเอง โอ้ อ้อยงองามหลาย นี่ค่ะโอ้พี่เพิ่นปลูกอีกกระพอง เลยไปฟังทางพุ่นก็อ้อย ลงไปอีกก็อ้อยปัดปลูกหลายค่ะ อ้อยงามแรงค่ะเบิ่งแหน่ อู้ งามจนล้ม อ้อยเหลือง ป๊าด สามสี่เมตรสิบ่ได้อยู่บ่ สูงคักเบิ่งแหน่ค่ะเบิ่ง แต่อ้อยทั้งนั้นเลย อันนี้มาใส่รอบแรกค่ะของไร่นี่ แต่ว่าถนนก็เบิ่ง เบิ่งค่ะ ถนนก็บ่ใหญ่ปานใดเดะ นี่หม้องนี้นี่ หม้องนี้นี่สิบ่ได้ถมอีกบ่ สิบ่ได้ดินใส่อีกบ่ รถหกล้อหัวยาวค่ะ หกล้อหัวยาว ตั้งแต่มาอยู่นำนี่ มาอยู่นำพ่อนี่ พ่อซื้อมือสองมา แต่มาอยู่นำพ่อนี่ยี่สิบเอ็ดปีค่ะ แต่ว่าหั้นเอาอีหลีออกแรกแรกเลย ตั้งแต่ พ.ศ. ตัวรถก็คือปีศูนย์เจ็ด <laughs> นะ ปลูกคัก กะฟันคือแฮ่งอ้อย แฮ่งอ้อยอันนั้นแฮ่งใส่ได้น้อย เราก็ต้องฟันแล้วก็เรียงมันลง แฮ่งอ้อยงอ อู้ งอคัก ต้องใช้แรงหลายคักเดะค่ะนี่ เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์พ่อ โอ้โห งอคัก สูงสุดจักตันพ่อคันนี้
นะ
สูงสุดจักตัน
เดือนที่สองตัน
เคยแล่นมาเท่าใดเกาะ
หนึ่งเคยได้มาก ยี่สิบเอ็ดตัน
ยี่สิบเอ็ดตันอ้อยแหม อันนี้คือบ่รวมตัวรถแม่นบ่
บ่
โอ้โห ยี่สิบเอ็ดตันได้เคยแล่นมาแต่บ่รวมตัวรถ
แล้วก็อ้อย
แต่ละอ้อยคือว่าล่ะเนาะอ้อยหนักก็หนัก <laughs> เสน่ห์ของการ ขึ้นอ้อยแต่กี้พ่อแฮ่งอันนั้นเนาะพ่อขึ้นคนเนาะคนขึ้น อันนี้มาเปลี่ยนมาเป็น คีบ รถคีบ ค่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพามาเบิ่งอีกฝากติดตามช่อง อาบี Channel นำเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ